วันนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ที่วัดสุวรรณากร ตำบลบ่อทอง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสนั่นสนธิเมือง รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี เชิญพวงมาลาพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปวางที่หน้าหีบศพอาสาสมัครทหารพรานอุดมศักดิ์เราตะพงศ์ซึ่งเสียชีวิตจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิด ชุดช่างโครงการซ่อมสร้างบ้านปันสุข กองร้อยทหารพรานที่ สี่เก้าศูนย์หนึ่ง กรมทหารพรานที่ สี่สิบเก้า บริเวณบ้านเลขที่ แปดสิบสี่ทับสอง บ้านโตโละหมู่สอง ตำบลซากอ อำเภอศรีสาคร จังหวัดนราธิวาส เมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพนวดี พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ และพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี เชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานวางที่หน้าหีบศพด้วย วันนี้ที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์จังหวัดนราธิวาส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายปรีชานวลน้อยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบให้แก่อาสาสมัครทหารพรานฐานศักดิ์คีรีแก้ว อาสาสมัครทหารพรานอดุลชัยฤทธิ์ อาสาสมัครทหารพรานปุเตอาหลี และอาสาสมัครทหารพรานธีรวัฒน์คงจุ้ย เจ้าหน้าที่อาสาสมัครทหารพรานชุดช่างโครงการซ่อมสร้างบ้านปันสุข กองร้อยทหารพรานที่ สี่เก้าศูนย์หนึ่ง กรมทหารพรานที่ สี่สิบเก้า ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิด ขณะกำลังสร้างบ้านให้แก่ราษฎร บริเวณบ้านเลขที่ แปดสิบสี่ทับสอง บ้านโต๊ะโละ หมู่สอง ตำบลซากอ อำเภอศรีสาคร จังหวัดนราธิวาส เมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก